ขึ้นมา
อา
<laughs> พอดีผมเนี่ย
<chuckles>
เป็นประธานมูลนิธิ
ค่ะ
หนึ่งนะครับชื่อมูลนิธิภาพถ่ายแห่งประเทศไทย
ค่ะ
ซึ่งเดิมทีเนี่ยผู้ก่อตั้งมูลนิธิเนี่ยก็คือท่านสุรัตน์โอสถานุเคราะห์ ท่านสุรัตน์เนี่ยเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของ นักถ่ายรูป
ค่ะ
เป็นผู้สะสมกล้อง แล้วก็สะสมรูปภาพประวัติศาสตร์ต่างๆไว้เยอะ แล้วก็ท่านก็เลยตั้งมูลนิธิภาพถ่ายแห่งประเทศไทย แล้วก็เมื่อท่านเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย เขาก็หาใครมาเป็นประธานมูลนิธิไม่ได้ <laughs> ก็เลยมาเชิญให้ผมเนี่ยมาเป็นประธานมูลนิธินะครับพอดีผมรู้จักกับท่านสุรัตน์เป็นการส่วนตัว
ค่ะ
ก็เลยรับที่มาเป็นประธานมูลนิธิ ตอนที่มารับเนี่ยผมก็บอกกับคณะกรรมการมูลนิธินะว่าผมมารับเป็นประธานมูลนิธิให้ แต่ว่าผมคิดว่า ไม่ใช่เป็นเงื่อนไขนะ แต่ว่าผมอยากจะเน้นว่าวิธีการทำงานก็คือว่า
ค่ะ
ทำอย่างไร ที่จะใช้ภาพถ่าย ให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศ
อื
ผมบอกนี่หลักเลยนะ
ม
ถ้าเราทำมูลนิธิกันเนี่ยเราไม่ใช่เพียงแต่ว่าอยากจะส่งเสริมการถ่ายภาพ
ค่ะ
แต่เราจะต้องทำว่าภาพถ่ายเนี่ย เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศ เช่นสมมุติ อาจจะมีภาพถ่ายสวยๆสักภาพหนึ่งนะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นภาพแห่งความสุข แล้วคนอยากไปเที่ยว
อา
หรือไปถ่ายอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ภาพแห่งความสุข
ค่ะ
แต่เป็นภาพแห่งความเศร้า เช่นไปถ่ายสิ่งแวดล้อมที่ถูกทำลาย
ค่ะ
แล้วเราก็สามารถจะบอกพี่น้องประชาชนเห็นไหมเนี่ยความทุกข์มาแล้ว สิ่งแวดล้อมไม่ควรจะเป็นอย่างนี้เลยเพราะเราไม่รักสิ่งแวดล้อม
อืม ค่ะ
เราทำลายสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
หรือไปถ่ายการพัฒนาประเทศ ไปถ่ายภาพของมอเตอร์เวย์ที่ยกระดับเหนืออ่างเก็บน้ำลำตะคองที่โคราช
อา
เราก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้โห มีโครงการใหญ่ๆอย่างนี้ไปต่างจังหวัดเลย นี่คือการลดความเหลื่อมล้ำอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยส่งเสริมแนวคิดนี้ แล้วก็เลยเป็นที่มาว่า พอดีทางพราวกรุ๊ปร่วมกับภาคเอกชน ร่วมกับการท่องเที่ยว แล้วก็หลายๆภาคส่วนเนี่ยจัดงานหัวหินเมืองความสุข ก็เลยพูดคุยกันในคณะกรรมการมูลนิธิ
ค่ะ
วันนี้มันเป็นโอกาสแล้วนะ มันเป็นโอกาสที่มูลนิธิเนี่ยจะได้ใช้เจตนารมณ์มาส่งเสริม ก็เลยเป็นที่มาว่ามูลนิธิเนี่ยจะร่วมกับภาคเอกชน ร่วมกับแคลคอม ร่วมกับหลายๆบริษัทจัดงานประกวดนะครับ ภาพถ่ายหัวหินเมืองแห่งความสุข
อืม
แต่ผมอยากจะเน้นนะครับว่า คอนเซ็ปต์คืออะไร
ค่ะ
เราก็ไม่ต้องการที่จะบอกว่านี่คือภาพถ่ายที่ professional นะ
อืม
คุณต้องเอากล้องซูมยาวๆแล้วก็เลนส์ใหญ่ๆหนักๆมาถ่าย
เลนส์ยาวเท่าแขนไม่ต้องใช่ไหมคะ
ไม่ใช่นะ เพราะนั่นไม่ใช่ความสุขแล้ว
อา
เราอยากจะเหมือนกับเป็นภาพถ่ายอะไรที่ง่ายๆนะ
ค่ะ สามารถถ่ายได้จากมือถือ
แล้วก็ ถ่ายได้ทุกคน
อา
เด็กๆ2ขวบ3ขวบ4ขวบหยิบกล้องมือถือของพ่อแม่มา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ่ายเลยก็ได้
อืม
นะ ฉะนั้นต้องการเป็นอะไรที่เป็นภาพถ่ายที่ถ่ายง่ายๆ
ค่ะ
แล้วก็ถ่าย บรรยากาศแห่งความสุขที่เกิดขึ้นเมื่อคุณมาเที่ยวหัวหิน
เกิดขึ้นจริงเป็นโมเมนต์มากกว่า
คุณเกิดขึ้นเช่นสมมตินะทั้งครอบครัวไปเที่ยวกันแล้วไปนั่งกินอาหารที่หมู่บ้านประมงแล้วก็รู้สึกมีความสุขแล้วลูกอาจจะหยิบโทรศัพท์ของพ่อมา
ค่ะ
เซลฟี่
อา
สวยๆกันริมหาดหัวหิน
ค่ะ
หรือว่าสวยๆกับอาหารทะเล
ค่ะ
หรือไปเดินกันริมทะเลยามเช้าหรือตอนเช้าตื่นมาตักบาตรหรือไปเที่ยววัดห้วยมงคล
อา ค่ะ
นะหรือไปชมความสวยงามต่างๆไปเดินตลาดฉัตรชัยไปนั่งกินอาหารเห็นอะไรที่สวยๆงามๆแล้วก็ถ่ายภาพถ่ายภาพถ่ายภาพ
ค่ะ ค่ะ
แล้วภาพนั้นน่ะ สะท้อนให้เห็นว่าความสุข
อืม
ฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าจะต้องบอกว่าโอ้คุณต้องถ่ายภาพแบบ professional นะ
อืมต้องแบบ center อะไรอย่างงี้ไม่ต้องอา
ภาพต้องชัดกล้องต้องชัดไม่ใช่ อะไรก็ได้แล้วโดยเฉพาะเนี่ยผมคาดหวังนะคิดว่าส่วนใหญ่จะเป็นภาพถ่ายที่เกิดจากมือถือ นะครับภาพถ่ายจะเกิดที่มือถือเพราะวันนี้มือถือไม่ใช่โทรศัพท์แล้ว
อืม ค่ะ
นะมือถือเป็นอะไรทุกอย่างฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นจัดอย่างนี้ไหม
ค่ะ
จัดประกวดภาพถ่าย แล้วทุกคนที่เป็นนักท่องเที่ยวคนไทยที่ไปเที่ยวหัวหินแล้วก็ถ่ายภาพของเหตุการณ์ที่เกิดในเมืองหัวหิน
ค่ะ
นะครับตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่วันที่15ตุลาคม
อา
ขอให้เริ่มถ่ายภาพนะตั้งแต่ 15ตุลาคมไปถึง15มกราคม
เริ่ม15 ตุลา ค่ะ
3เดือนนะ
อ๋อตลอด 3 เดือน
แล้ววิธีการของเราเนี่ยก็คือเมื่อถ่ายเสร็จนะขอว่าสมมติวันนี้คุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวหัวหินวันที่15ตุลาถ่ายภาพเลย
ง่ายมาก ค่ะ ค่ะ
อะไรก็ได้ในช่วงนั้นนะ
ค่ะ
แล้วก็ถึงวันที่15มกราพอถ่ายเสร็จนะครับ ถ่ายจากกล้องมือถือเนี่ย
ค่ะ
นะหรือจะเป็นกล้องธรรมดาก็ได้เสร็จแล้วเนี่ยก็โหลดเลย
อืม
ส่งมาที่มูลนิธิภาพถ่ายเขามีไลน์ของเขาพอถ่ายปั๊บกดไลน์มูลนิธิภาพถ่าย
ค่ะ ค่ะ อา ส่งผ่าน LINE ได้เลย แค่ add LINE อันนี้ขึ้นแล้วนะคะ
ยิง add ไลน์เนี่ย add ไลน์เนี่ย
add LINE ตามนี้นะคะ
สมมุติถ่ายภาพเสร็จตูมปั๊บ add ไลน์เสร็จส่งเลย1นาทีจบท่านก็สามารถส่งภาพเข้ามาประกวดแล้วนะและมูลนิธิเนี่ยก็จะรวบรวมภาพถ่าย
อืมง่ายมาก อืม
อาจจะเป็นแสนๆก็ได้
ค่ะ
สมมุติคนไปเที่ยวหัวหิน3สมมุติเมื่อกี้ท่านผู้ว่าบอกว่าคนไทย6ล้านคนนักท่องเที่ยวต่างประเทศช่วงนี้ไม่มี6ล้านคน6ล้านคนหาร12เดือนสมมุติเดือนละ 500,000 3เดือน
ค่ะ
1.5 ล้าน
ค่ะ
สมมุติในช่วง3เดือนอาจจะมี 1,500,000 คน
อืม
เราก็ไม่จำกัดนะ
ค่ะ
ว่าส่งได้กี่
ส่งมาได้เรื่อยๆ
ส่งได้ทุกภาพจะส่ง
ตอนนี้กรรมการนั่งคอร์สแล้วนะคะ
100ภาพจะส่ง100ภาพก็ได้นะจะส่งกี่ภาพก็ได้นะแล้วเราก็มีกติกาอย่างนี้
ค่ะ
เราไม่อยากไปอั้นนะ
อา
ไม่อยากไปอั้นว่าโอ้โหส่งตั้งแต่15ตุลาถึง15มกราแล้วเมื่อไหร่จะรู้ว่าได้รางวัลเอาอย่างนี้ส่งได้ตลอดแต่ว่าเราจะแบ่งเป็น3ช่วง
อ๋อ
นะ เราจะให้รางวัลทุก1เดือนเลย
ค่ะ
สมมุติ15ตุลาถึง15พฤศจิกาอันนี้เดือนนึงแล้วนะงั้นใครถ่ายรูปตั้งแต่15ตุลาถึง15พฤศจิกาปั๊บเราเอาเดือนแรกเนี่ยมาให้รางวัลครั้งที่ 1ต่อไปใครถ่ายรูปตั้งแต่วันที่16พฤศจิกายนถึง15ธันวาเอามาให้รางวัลครั้งที่ 2แล้วก็ครั้งที่3ก็ตั้งแต่วันที่16 ธันวาถึง15มกรา
พฤศจิอาแจกรอบที่ 1 ค่ะ ธันวาคม รอบที่ 2 15 ค่ะ ค่ะ
ช่วง3เดือนก็จริงแต่เราซอยเป็น3 section
ค่ะ
เพื่อให้เกิดความสนุกไม่ใช่ว่ารอ 3เดือนแล้วก็ได้รางวัลแล้วรางวัลเนี่ยคืออะไร
อืม ค่ะ คืออะไรบ้าง
นะฮะรางวัลเนี่ย กติกาเดี๋ยวท่านบอกนะรางวัลเนี่ย เราก็จัดงี้เรามีรางวัลเนี่ยประเภทของรางวัลมี3รางวัล
ค่ะ ค่ะ
สมมุติท่านถ่ายรูปตั้งแต่15 ตุลาถึง16 พฤศจิกาพอถ่ายจบส่งภาพเข้ามาประกวดสมมุติ
ค่ะ
100,000 ภาพมูลนิธิภาพถ่ายก็จะมีกรรมการมาตัดสินภาพว่าภาพแห่งความสุขภาพไหนคุณจะได้รางวัล
ค่ะ ค่ะ
เราจะเริ่มต้นด้วยรางวัลอย่างนี้ก่อนว่ามี3รางวัล
ค่ะ
1รางวัลชมเชย
อ๋อ
2รางวัลชื่นชม
<laughs>
นะแล้วก็3รางวัล
ประทับใจสุด
รางวัลที่
represent
รางวัลที่ประทับใจนะ
อาค่ะ
รางวัลปลอบใจรางวัลอะไรเงี้ยนะ3รางวัลเนี่ย
อา ก็เรียกได้ว่าแจกให้เหอะ
นะแล้วก็รางวัลชื่นชมเนี่ยนะครับรางวัลชมเชยเริ่มต้นในรางวัลชมเชยเนี่ยมี30รางวัล
ค่ะ อ๋อ
ในแต่ละเดือนนะ ก็คือได้ไปพักที่โรงแรม Holiday Inn
ค่ะ
นะครับ1คืนมูลค่า 6,000 บาท30
ค่ะ
รางวัล 6,000 คูณ 30 ก็คือ
อืม
180,000 อันนี้ก็คือรางวัลชมเชย
ค่ะ อืม
รางวัลที่2ก็คือรางวัลชื่นชม
อืม
รางวัลชื่นชมก็รองจากรางวัลชมเชยก็คือได้รับบัตรสวนน้ำ 2ใบ
ค่ะ 2 ใบนะคะ
ใบละ 1,200 มูลค่า 2,400 มีทั้งหมด90
ค่ะ
รางวัล
โอ้โฮ
นะ
ค่ะ
รางวัลที่3คือรางวัลชื่นใจ
อ๋อชื่นใจ
รางวัลชื่นใจก็คือรางวัลปลอบใจแต่เรียกรางวัลชื่นใจคนละ500
เออ
บาทเงินสดนะ500 บาทใครได้รางวัลชื่นใจเอาไปเลย500
อ๋อ
บาทมีทั้งหมด
แค่กดชัตเตอร์นะคะ
100 รางวัลนะ
มีความพยายาม
ฉะนั้นเนี่ย ในแต่ละเดือนนะรางวัลชมเชย30 รางวัลไปนอนโรงแรม
ค่ะ
Holiday Inn นะรางวัลชื่นชม
ชื่นชมได้
90 รางวัลไปเที่ยวสวนน้ำบานานาว่าแล้วก็รางวัลชื่นใจเงินสด500
ไปเที่ยวสวนน้ำ
บาท100 รางวัล
อืม
อันนี้ในแต่ละเดือน
ค่ะ
ก็จะได้รางวัลเหล่านี้นะฉะนั้นเดือนแรกก็จะแจกรางวัลชุดนี้เดือนที่ 2ก็แจกรางวัลชุดนี้เดือนที่3แจกรางวัลชุดนี้แล้วถามเอ๊ะแล้วมีแต่รางวัลชมเชยรางวัลชื่นชมรางวัลชื่นใจแล้วไม่มีรางวัลชนะเลิศอ่ะ
ค่ะ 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 ชื่นใจ รางวัลชนะเลิศค่ะ
ม
มีไหมีคะ?
งั้นเนี่ยเราก็เอาแชมป์มาชิงแชมป์ในแต่ละเดือนที่เราแจกรางวัลเนี้ยใครที่ได้รับรางวัลชมเชยก็คือมี30รางวัลใช่ไหม
ค่ะ
เดือนแรกชมเชยมี30รางวัลเดือนที่ 2 ชมเชยมีอีก30รางวัลเดือนที่3ชมเชยมี30รางวัลเราเอา90 รางวัลเนี่ย
เดือนที่ 2 อีก 30 90 รูป
มาตัดสินว่าใครจะได้ชนะเลิศที่1รองชนะเลิศที่2และรองชนะเลิศที่3อ้าวพอครบ3เดือนปั๊บเอาชมเชย90มาตัดสินรางวัลชนะเลิศคืออะไร
อืม ค่ะ
เงินสด 40,000 บาท
อื
แล้วก็ได้กล้องดิจิทัลของ
ม
Canon มูลค่า
อา
80,000 รวมแล้วก็เป็นเงินประมาณ
ค่ะ
120,000 นี่รางวัลชนะเลิศที่1นะ
ค่ะ ค่ะ
ใครได้รองชนะเลิศที่2เงินสด 20,000 บาทนะใครได้รับรางวัลรองชนะเลิศที่3ก็คือได้ไปนอนที่โรงแรมอินเตอร์คอน
อืม ว้าว
นะ มีทั้งหมด12มีทั้งหมด10รางวัล
ค่ะ
ห้องพักก็คือมูลค่า 12,000 บาท
อืม
ฉะนั้นเนี่ยรองชนะเลิศที่2นอนโรงแรมอินเตอร์คอนรองชนะเลิศที่1เงินสด 20,000 ชนะเลิศที่1เงินสด 40,000 บวกกล้องนะ
ค่ะ 40,000 ได้กล้องด้วย พี่ตุลช่างภาพในงานเราอยากได้แล้วนะคะตอนนี้ เตรียมตัวถ่ายรูปแล้วนะคะ
ฉะนั้นนี่ก็คือ โครงสร้างของรางวัล และก็ห้วงเวลาของการประกวดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ หรือใครที่ไปเที่ยวหัวหิน ในช่วง 3 เดือนนั้นถ่ายรูปได้หมดเลยนะครับตั้งแต่เด็กๆจนทุกคนมีสิทธิ์ถ่าย
ค่ะ
ทุกคนมีสิทธิ์ส่งกี่ภาพก็ได้ และมูลนิธิเนี่ยเขาก็จะมีคณะกรรมการ
อ๋อ ค่ะ
นะครับ